น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟ ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผ่านพ้นสงครามโลกครั้งที่สองมาได้ไม่นานนัก โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อช่วยเหลือเด็กๆในยุโรปและเอเชียที่ต้องอดอยากและเผชิญกับโรคระบาดอันเป็นผลมาจากสงคราม และเพียงสองปีหลังจากนั้นยูนิเซฟก็ได้เปิดสำนักงานขึ้นในประเทศไทย ในโอกาสที่องค์การยูนิเซฟก่อตั้งมาครบ ห้าสิบ ปี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และได้เชิญชวนประเทศต่างๆให้ร่วมโครงการจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เพื่อหารายได้สำหรับใช้ในกิจกรรมและโครงการความช่วยเหลือต่างๆให้แก่เด็กทั่วโลก สำหรับประเทศไทยนั้น ได้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสองแบบ คือแบบแรกเป็นเหรียญทองคำ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์สากลอยู่ด้านหน้าเหรียญ ส่วนด้านหลังมีรูปเด็กผู้หญิงนั่งเขียนหนังสือ มีกระดานชนวนและพานวางอยู่ที่พื้น รวมทั้งสัญลักษณ์ของยูนิเซฟ และแบบที่สองเป็นเหรียญเงิน มีด้านหน้าเหรียญเหมือนกับแบบที่หนึ่ง ส่วนด้านหลังมีรูปเด็กสามคนนั่งเล่นหมากเก็บ เพื่อให้ความร่วมมือบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ กรมธนารักษ์ได้นำรายได้ส่วนหนึ่งจากเงินบริจาคที่ได้จากเหรียญที่เผยแพร่ในประเทศไทย มอบให้องค์การยูนิเซฟสาขาประเทศไทย